คนสุดท้องมีครอบครัวแล้ว ท็อป ดารณีนุชปลื้มใจมากกัดกลิ่นลูกชายคนเล็กเข้าพิธีวิวาห์แล้วบรรยากาศฉลองงานแต่งเพื่อนแม่จัดเต็มมากๆนักแสดงรุ่นใหญ่อารมณ์ดีท็อป ดารณีนุช โพธิปิติปลื้มใจเป็นที่สุดกับงานมงคลเรื่องราวดีๆของลูกชายคนเล็กกัดกฤณควงเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์แล้วโดยคุณแม่ได้ลงภาพลูกชายและลูกสะใภ้พร้อมกับข้อความยินดีว่าลูกๆก็จะออกโบยบินเคียงคู่กันอย่างเต็มตัว แม่อาจสอนเจ้าบินได้ แต่สุดท้ายเจ้าก็ต้องบินเองพร้อมกับลงท้ายว่ารักเคารพเข้าใจเสียสละให้อภัยเคียงคู่ และบรรยากาศฉลองงานแต่งของกักกรินและเจ้าสาวจัดขึ้นที่โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพเมื่อวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกเลยว่าทั้งอบอุ่นทั้งสนุกเป็นที่สุดโดยเฉพาะเพื่อนๆคนดังของแม่ท็อปที่มาอวยพรหลานๆกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและจัดเต็มกันสุดๆอาทิก้องปิยะ โอ๊ตวรวุฒิ ผัดไทยดีใจ เสนาลิง ใหญ่ฝันดี นิโน่เมธานี ตุ๊กยานี ชุชุดาภาเรียกว่าทั้งร้องตั้งเต้นกันทั้งคืนเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะจ๊ะและยินดีกับแม่ท็อป ดารณีนุชที่ครอบครัวใหญ่ขึ้นแบบอบอุ่น